กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม หลังจากพ่อแดงนี่ไปนั่งเอาเลขกับผีตายท้องกลมครับท่านผู้ชมเนาะลูกตายคาท้องครับ มาบอกเลขสามตัวจะๆครับ มาตามพ่อแดงอีกเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันเห็นเสี่ยวว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะเสี่ยวนั่นถูกผ้าผ่าตายครับไปไถรถอีแตกๆครับรถอีแตกขับรถอีแตกๆอยู่กลางทุ่งนาไปนั่งเศร้าอยู่ต้นไม้ผ้าพัดผ้าครับท่านผู้ชม มาบอกเลขสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดไปรับชมกับพ่อแดงกันครับกับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ผมครับผม
ค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะเว้าสู้ฟังนะครับพ่อแดงฝันแนวไหนก็ครับ
ฝันบ้านเสี่ยวผ้าผ้าหน้าครับผ้าอยู่ทงหน้า
ครับ
เอารถไถไปไถหน้า
ครับ
วันนี้ไปนั่งเขาโฮม
ครับ
โฮมใหม่ผ้าพาลงมา
ครับ
ด้วยตายซ้ำบัน
ตายเลย
ครับผม
โอ้โหคือคักแท้ครับ อันไปไถอยู่ทุ่งนานี่เรื่องจริงบ่ครับนี่
เรื่องจริงครับ
ครับ แล้วก็มาฝันว่าอันเสี่ยวตายนี่มาหา
ครับผม
โอ้ ครับผม ครับผม
มาดึงขาพร้อม
ดึงขาพร้อมอีก
ครับผม
ครับผม
ลุกลุกลุกว่าสั่นบอกผมลุก
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่าจักสิลุกแบบไรกูขอตัดสินอนว่าซั่น
ครับ <chuckles>
ผมก็เลยบอกจังสี่ล่ะ
โอ้กำลังล้มหัวนอนลงไปฝันเลย
ครับผม
อืม ครับผม
มาเฮ้ยว่าซั่นหมอว่าซั่นลุกขึ้นว่าซั่น
ครับ
มันในนี่มาใกล้ๆกูนี่กูสิซิม
ครับ
มาซึมผมอย่างดี
ครับผม
ก็ได้อันบอกกันง่ายๆว่ามึงสิซึมกูเฮ็ดหยัง
ครับผม
อืมอืมอยู่ซั่น
ว้ายค้างเสียเลยบ่
ครับผม
ครับ
โหดได้ซะเหลือเกินว่าซั่นผมก็ได้ว่าบ้าบักห่านี่มึงสิแบบไรวะ
ครับผม ครับ
มาตีอันแขนผม
ครับ ตีแขนอีก
ครับผม
ฮ้วย
ตีแปดเทื่อ
ตีแขนแปดเทื่อ
ครับตีนถีบอีก
ครับผม ตีนถี
สี่เทื่อ
ตีนถีบสี่เทื่อ
ครับฝ่ามือตบหัวอีกเจ็ดเทื่อ
ครับ เจ็ดเทื่อ
ครับผม
ฮ้วย คือคักแท้
นี่ล่ะกูให้มึงซ้ำนี่ล่ะหมอประสัน
ครับ
เกิดมากูก็ขอจะบอกกับมึงซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ได้ตีมึงซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ถีบมึงก็ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ตบมึงก็ซ้ำนี่ล่ะ
ตบหัวอีกห้า
ครับ
ตบหัวอีกเจ็ดเทื่อ
ครับผม
อืม ครับผมฮ้วยบ่ได้บอกเลขบ่นี่ครับ
บ่ครับนี่มาเอาแบบถึงซึ่งกันเลย
อืม
มาบอกปลุกกันลูก
ครับ ตบแขนแปดเทื่อ
ครับ
เนาะ
ครับผม
อืม ถีบอีกสี่เทื่อ
ครับ
ตีหัวเจ็ดเทื่อ
ครับผม
ฮ้วยสิบ่แม่นแปดสี่เจ็ดบ่ล่ะครับ
ครับผมตัวนี้ที่แม่นมาจากมันให้มาคักๆนี่ล่ะโดนเต็มๆนี่ล่ะ
ครับผม อืม
แต่ว่าให้บอกมันบ่บอก
บ่บอก
ครับมันตีเอา
ครับผม คือสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้เห็นแต่ผีตายโหง
ครับ
ถูกฟ้าผ่ามาบอกเลขเนาะนี่บ่บ่บอกเนาะ
ครับ
โอ้ครับผม
ใส่ตีนกับฝ่ามือนะครับ
จัง ถีบเลย
ครับ
<laughs> โอ้ยครับๆโหดร้ายโหดร้ายครับ
ให้บอกบ่บอกเพิ่น
ให้บอกบ่บอก
ครับ
สิเอาเลขมาแต่จั่งใดล่ะบาดนี้ครับพ่อแดง
อันผมก็แปลด้วยนะครับ
แปลเอาตัวนี้เลย
ครับ
ครับตัวไหนครับพ่อแดง
แปดสี่เจ็ดครับ
แปดสี่เจ็ด
ครับ
อืมครับผมแปดสี่เจ็ดเนาะ
ครับผม
ครับผมเลขสองตัวมีบ่เพิ่นบอกบ่
บ่ครับ แต่ว่าอันตัวนี้ เอาแบบง่ายๆซะครับ
ครับผม
คือว่าอันผมถูกรถชน
ฮ้วยครับ
ตัวผมนี่ล่ะถูกรถชน
เรื่องจริงบ่ครับนี่
เรื่องจริงครับ
ฮ้วยครับผมสร้างว่าแท้บัด
รถเขาหมายเลขสุดท้ายสิบเอ็ด
หมายเลขทะเบียนรถนั่นสิบเอ็ด
ครับ
รถหยังล่ะส้นครับพ่อแดง
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์เก็บหลายบ่ล่ะครับเก็บหยังบ่
เจ็บขาแน่น้อยหนึ่งครับ
อื มอันนี้บ่ได้ฝันบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ครับเพิ่นเสียเงินให้บ่ล่ะครับ
บ่ครับ
โอ้ก็บ่เจ็บเนาะ
ครับ
ครับผมบ่เจ็บก็บ่เป็นหยังครับก็สิเอาทะเบียนรถนี่บ่ครับมาซื้อลอตเตอรี่
ครับผม
โอ้ครับผมเลขสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ไผก็ข้องใจนำกันผมบอกให้เขาฟังเขาว่า โอ้ คือเลขตรงกันกับข้อยแท้ว่าเลขสิบเอ็ดนี่ว่า
ครับผมอืมตัวนี้เลขรถรถชนบ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
ครับผม
แต่ฝันว่าผีตายโหงถูกฟ้าผ่ามาเตะกับมาตบหัว
ครับ
เตะแขนอีกตีแขนอีก
ครับผม
อืมครับเป็นตัวเลขตัวนี้ครับ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งสิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจออีกแล้วก็วังอาทิตย์ว่างหันนั่นบ่แม่นไปนั่งเอาเลขอยู่ป่าช้าบ่ครับพ่อแดงตัวไหนจำได้บ่ครับ
ตัว ได้อยู่ครับ
ตัวไหนครับ
ตัวสี่เก้าสองนะครับ
อืมสี่เก้าสองนี่ไปเอาอยู่ป่าช้า
ครับผม
ผีผีตายโหงผีตายท้องกลมแน่นอนนี่ครับ
ครับ ผีตายท้องกลม
มาบอก
ครับ
อืมครับผมจั่งไหนอีกครับบาดนี้พ่อแดงหลังจากผีพาพามาหาล่ะจั่งไดอีกเพิ่นว่าจั่งไดบ่เสี่ยวนั่น
บ่ครับ มีแต่เท่านั้นนะครับ เพิ่นให้มาซ้ำนั่นน่ะ ผมไปนั่งเอา
อืมส่ำนี้
ครับ
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัส
เพิ่นว่าปีใหม่เด้อปีนี้ว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ
อืมปีใหม่บ่ครับนี่
ครับผม
ครับเอาขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิจดตัวเลขของผีตายท้องกลมกับความฝันผีตายโหงมาให้เลขเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อแดงขอบคุณ
ผมครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อแดงครับท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นเสี่ยวครับถูกผ้าผ่าครับในความจริงกับผ้าผ่าตายล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขล่ะครับคันถาแนวนี่ครับแปดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ดครับเลขสองตัวนี่เป็นสิบเอ็ดครับหนึ่ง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 ครับ เอฟ ซี เนาะคันถามากเลขเป๋าก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับหรือว่าสามตัวตรงๆครับแปดสี่เจ็ดครับวันอาทิตย์ก่อนครับไปเอาเลขอยู่ป่าช้าลึกครับท่านผู้ชมเนาะป่าช้าลึกครับท่านผู้ชมไปขอกับผีตายโหงครับผีตายท้องกลมครับลูกตายอยู่ในท้องครับ นั่งทับหลุมศพครับท่านผู้ชมเนาะโผล่ขึ้นมาบอกเลขพ่อแดงครับสามตัวครับสี่เก้าสอง สี่เก้าสองครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ต้อนรับปีใหม่กับพ่อแดงครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ